พาไปดูกันอีกหนึ่งเรื่องนะครับคุณผู้ชมครับที่ตำบลบ้านคลองสแกอำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาวันนี้มีการประชาพิจารณ์กันปรากฏว่าชาวบ้านนั้นนะครับออกมาคัดค้านเกี่ยวกับการสร้างโรงเก็บถ่านหินรายละเอียดทั้งหมดนี้จะเป็นอย่างไรนะครับไปติดตามได้จากรายงานของคุณปรีชาเพาะพูลครับ
ทุกครั้งที่มีรถบรรทุกขนถ่านหินเข้ามาในพื้นที่อำเภอนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตลอดสองฝั่งถนนเพื่อนำมากองไว้ในโรงงานบริษัทเอกชน บางโรงงานนำมากองทิ้งไว้กลางทุ่ง เศษผงของถ่านหินที่นำมาทิ้ง สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้าน วันนี้ชาวบ้านกว่า สามสิบ คนในตำบลคลองสแก อำเภอนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ออกมาต่อต้านการสร้างอาคารเก็บถ่านหินของบริษัทไทยพลังงาน ที พี จำกัด ที่จะเข้ามาก่อสร้างอาคารเก็บถ่านหิน บนพื้นที่ เจ็ด ไร่ถึง สิบ ไร่ หมู่ที่ สี่ ตำบลคลองสแก สร้างความไม่พอใจให้กับชาวบ้าน และไม่เห็นด้วย เพราะที่ผ่านมาชาวบ้านในละแวกนี้ถูกโอบล้อมไปด้วยถ่านหิน
โอ้รู้สึกแย่อะเพราะว่าแบบทุกวันนี้ก็แย่อยู่แล้ว ถึงว่าชาวบ้านแถวนี้จะได้ทำงานที่โรงงานก็จริง แต่ว่าความเดือดร้อนนี่คือมันจะมาตลอด เวลาฝนลมมานี่คือไม่ต้องทำอะไรกันแล้วอ่ะ มันจะไม่เห็นอะไรเลย เราก็อยากให้เขามาดูนะอย่างอย่างเนี้ยอย่างนโยบายที่ว่ากองแล้วปิดสแลมตั้งสแลมปิดผ่านเนี่ยพอกองปุ๊บอย่างโรงเนี้ยสูงเกินขึ้นไปอีกช่วงหนึ่งของสแลมอ่ะ ท่วมแทบท่วมหลังคาโรงงานอ่ะเขากอง แล้วบ้านฉันอยู่ใต้เนี้ยติดห่างไปแค่สองอนาเอง แล้วเวลาลมมา เต็มเต็มเลย แล้วพอเรามาร้องเรียนเข้าปุ๊บนายกมาโรงงานปุ๊บ ก็คือปิดให้ปิดให้อาทิตย์เดียว แล้วที่เหลือเหมือนเดิม แล้วเราจะ
ตัวแทนบริษัทไทยพลังงานพยายามที่จะพูดคุยกับชาวบ้านในการสร้างโรงงาน โดยจะใช้สแลนกันฝุ่น การจัดระบบทำสเปรย์น้ำ แต่ชาวบ้านที่เข้ารับฟังประชาพิจารณ์ในครั้งนี้ ออกมาโต้แย้งถึงปัญหา และยืนยันไม่ให้มีการสร้างโรงงานอย่างแน่นอน
ฝุ่นน่ะมันปลิวไปถึงบ้านนะไม่ใช่ไม่ถึง
โอเคโอเคก็
ฝุ่นน่ะมันไปถึงไม่ใช่ว่าถึงแค่ห้าร้อยเมตรแล้วมันหล่นโป๊ะตรงนั้นเมื่อไหร่แล้ว
คือ คือพี่น้องครับ พี่น้องครับเราเราอยู่ด้วยกัน ผมไม่ได้เข้าข้างโน้นข้างนี้ นะครับเพราะว่า
ของโรงที่เห็นเนี่ย
คน คนเราอยู่ร่วมกันนะครับมันก็ต้องมีระเบียบเขียนใช่ไหมฮะก็ในเมื่อระเบียบเขียนมาอย่างนี้
มันไม่ใช่มันก่อตั้งขึ้นมาทั้งเปรมไทย แล้วรถวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยฝุ่นทั้งนั้นเลย สองโรงอ่ะ
นอกจากผลกระทบที่ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนแล้ว ชาวสวนชาวเกษตรกร ในพื้นที่ก็ได้รับความเดือดร้อนไม่แตกต่างกัน เพราะผลผลิตจากการเกษตรนั้นลดลง เงินทุนก็เพิ่มมากขึ้น เพราะเศษละอองจากถ่านหิน
ผลกระทบมันมีอยู่แล้วล่ะนะ ผลกระทบมันมีอยู่แล้วล่ะและอีกอย่างหนึ่ง ผมทำงานการเกษตรเนี่ย โดนฝุ่นดำเนี่ยผลผลิตรายได้มันไม่ได้เท่าที่ได้เผลอๆก็จะเสมอตัว หรือขาดทุนเป็นทุนเดิมด้วยแต่มาลงทุนเป็นแสนเนี่ยบางทีก็บางทีไม่ถึงแสนเนี่ยมัน มันมันผิดพลาดได้อะเพราะไอ้ฝุ่นดำเนี่ยบางทีมัน มันพัดไปเกาะแล้วมันข้าวมันจะออกไม่ได้ นี่ผลกระทบคือแน่นอนนี่นะที่สุดนี่นะ
ของเกษตรใช่ไหม
ฮะการเกษตรนะ เนี่ยฝุ่นดำนี่แน่นอนเลยว่าจะต้องแน่นอน ว่ากระทบแน่ๆเลย
การทำประชาพิจารณ์ในครั้งนี้ ชาวบ้านทุกคนลงมติไม่เห็นด้วยกับการสร้างโรงงานเก็บถ่านหิน แม้ว่าทางบริษัทเอกชนรายนี้จะดำเนินการก่อสร้างโรงเก็บถ่านหินห่างจากบ้านประชาชนในพื้นที่กว่า ห้าร้อย เมตร แต่ชาวบ้านเชื่อไม่สามารถป้องกันได้ เพราะที่ผ่านมาไม่เคยมีบริษัทไหนสามารถป้องกันได้ จากกิจกุหลาบคีรีถ่ายภาพ ปรีชาพพูล คมชัดลึกทีวี รายงาน
ขอบคุณคุณปรีชานะครับ และช่วงนี้ไปตรวจสอบลำดับข่าวสำคัญที่เกิดขึ้นรอบวันกับลุยข่าวร้อนไทม์ไลน์ครับ
หกนาฬิกาไม่มีรายงานความเสียหายหลังเกิดเหตุแผ่นดินไหวสามครั้งในพื้นที่อำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ครั้งแรกขนาด สามจุดหนึ่ง ริกเตอร์ ครั้งที่สองขนาด หนึ่งจุดสอง ริกเตอร์ และครั้งที่สามขนาด หนึ่งจุดสาม ริกเตอร์ เมื่อกลางดึกที่ผ่านมา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเจ้าหน้าที่เร่งตรวจสอบหลังเหตุเพลิงไหม้โรงแรม Success in Bangkok ซอยพหลโยธิน ยี่สิบหก หลังตึกช้าง พบผู้เสียชีวิตหนึ่งรายจากการกระโดดตึกหนีตายและบาดเจ็บอีกหลายคน สิบนาฬิกา ชาวภูเก็ตนับพันคนออกมาแสดงพลังร่วมชุมนุมต่อต้านรองนายกปลอดประสบหลังกล่าวพาดพิงถึงการไม่สร้างศูนย์ประชุมนานาชาติที่ภูเก็ตพร้อมยื่นหนังสือถึงผ่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดส่งถึงนายกรัฐมนตรียืนยันชุมนุมไม่มีเรื่องการเมืองและสิ่งที่ต้องการไม่ใช่คำขอโทษแต่ต้องการให้รัฐบาลปลดนายปลอดประสบออกจากตำแหน่ง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีรัฐมนตรีกลาโหมพลอากาศเอกสุกำพลสุวรรณทัศน์ชี้การปรับลดพรกฉุกเฉินในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อรองรับ เอ อี ซี ต้องถามทหารและประชาชนในพื้นที่ก่อนก่อนยืนยันแผนงานภาคใต้ชัดเจนไม่จำเป็นต้องปรับ ขณะที่หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์อภิสิทธิ์เวชชาชีวะเตือนรัฐบาลดูแลเจตนานายกมาเลเซียพร้อมเสนอพื้นที่ใต้เป็นเขตปกครองพิเศษย้ำแก้ปัญหาต้องอยู่ในกรอบรัฐธรรมนูญชี้อาเจใช้เป็นโมเดลใต้ไม่ได้ สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีมือยิงน้องเต๋าสมชายเข้ามอบตัวแล้วสารภาพก่อเหตุจริงอ้างเป็นการป้องกันตัวเพราะถูกกลุ่มผู้ตายเข้าทำร้ายก่อนขณะผบชน.สั่งสืบสวนขยายผลจับกุมผู้ร่วมก่อเหตุมาให้ได้ทั้งหมดยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย สิบสองนาฬิการวบสองหนุ่มสุรินทร์ลักลอบขนยาเสพติดประเภทเฮโรอีนจำนวนหกสิบสามห่อน้ำหนัก สามสิบเอ็ดจุดห้า กิโลกรัมซุกซ่อนในกระเป๋าเดินทางภายในสถานีขนส่งสายใต้ใหม่ขณะกำลังรอขึ้นรถทัวร์ส่งต่อเอเย่นอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลารับสารภาพได้ค่าจ้างครั้งละ สองหมื่น บาททำมาแล้วสามครั้ง สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเกิดเหตุคนร้ายร่างท้วมบุกเดี่ยวใช้ปืนจี้ชิงเงินแบงก์กรุงไทยสาขาถนนร่มเกล้าขณะเจ้าหน้าที่ธนาคารเผยคนร้ายย่องดูลาดเลาช่วงพักเที่ยงอยู่เป็นเวลานานก่อนกวาดเงินสด หนึ่งแสนสามหมื่น บาทหลบหนีลอยนวลคาดเป็นธนาคารเปิดใหม่การรักษาความปลอดภัยยังไม่ดีเท่าที่ควร สิบสามนาฬิกาปปง.แถลงผลตรวจสอบแคลิฟอร์เนียว้าวพบผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติโอนเงินออกนอกประเทศจำนวนมากแต่แจ้งผลขาดทุนเข้าข่ายฉ้อโกงผู้ใช้บริการและผู้ถือหุ้นเตรียมใช้กฎหมายฟอกเงินเข้าจัดการ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งสั่งเด้งห้านายตำรวจสภ.คลองห้าตั้งแต่ระดับผู้กำกับการรองผู้กำกับการมาช่วยราชการสำนักงานตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานีหลังเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนำกำลังบุกเข้าทลายบ่อนในพื้นที่ สิบสี่นาฬิกาคณะแพทย์รายงานอาการอาพาธหลวงพ่อคูณวันนี้ยังมีไข้ต่ำอ่อนเพลียแพทย์ต้องให้ยาฆ่าเชื้อควบคู่กับการให้ยาปฏิชีวนะและทำการพ่นยาขยายหลอดลมงดการให้ปั่นจักรยานไฟฟ้าและเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีรัฐมนตรีพาณิชย์บุญทรงเตริยาภิรมย์นำทีมแถลงปฏิเสธโครงการรับจำนำขาดทุน สองแสนหกหมื่น ล้านบาทถูกนักข่าวรุมซักตัวเลขแท้จริงสามรัฐมนตรีไม่มีคำตอบอ้างโครงการไม่สิ้นสุดไม่สรุปแค่บอกตัวเลขขาดทุนไม่สูงกว่าโครงการประกันราคา สิบห้านาฬิกา ดี เอส ไอ ได้เบาะแสขนรถซูเปอร์ซุกประเทศเพื่อนบ้านประสานศุลกากรห้ามด่านชายแดนปล่อยรถจดประกอบซูเปอร์ออกนอกประเทศวันจันทร์ที่สิบมิถุนายนนี้จะทยอยเรียกสอบรถหรูหนึ่งร้อยสี่สิบห้าคันมูลค่าเกินสี่ล้านเข้าตรวจสอบด้านปปง.เผยแปดบริษัทนำเข้ารถต้องสงสัยหมุนเงินพันล้าน ขณะที่รายชื่อผู้ครอบครองรถหรูจดประกอบที่ ดี เอส ไอ ขึ้นบัญชีเป็นรถต้องสงสัยถูกตรวจสอบจำนวน หกพันแปดร้อยหกสิบสอง คันพบว่ามีทั้งในกลุ่มของนักการเมืองข้าราชการและนักแสดง สิบเจ็ดนาฬิกาหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์อภิสิทธิ์เวชชาชีวะลงพื้นที่หาเสียงดอนเมืองช่วยอี้แทนคุณเจอเสื้อแดงตะโกนไล่ไม่ต้อนรับฆาตกรเชื่อมีโอกาสชนะเตรียมตั้งเวทีปราศัยใหญ่พร้อมเจาะพื้นที่ทหารหวังคะแนนเพิ่มขณะที่นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรช่วยแซมยุรนันท์ภมรมนตรีหาเสียงเลือกตั้งและเข้ากราบนมัสการเจ้าอาวาสวัดดอนเมือง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีประธานาธิบดีเต็งเส่งของพม่าบอกในพิธีปิดการประชุม World Economic Forum on East Asia ที่กรุงเนปีดอว่าการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจที่พม่าต้องเจอมาหลายสิบปีทำให้ปัญหาความยากจนในพม่าเลวร้ายลงแต่ก็สัญญากับนักธุรกิจชั้นนำจากทั่วโลกว่าจะผลักดันให้มีการลงทุนใหม่ๆเพื่อทำให้ชีวิตชาวพม่าที่ยากจนพัฒนาดีขึ้น สิบแปดนาฬิกาโทรทัศน์เกาหลีเหนือออกแถลงการเสนอให้มีการเจรจาระดับคณะทำงานกับเกาหลีใต้ที่เมืองแกซองในวันอาทิตย์นี้แต่ปัจจุบันยังตกลงกันไม่ได้เรื่องสถานที่เพราะเกาหลีใต้อยากให้มีการคุยกันที่หมู่บ้านปันมุนจอมากกว่าเรื่องนี้มีขึ้นหลังเกาหลีเหนือขับไล่คนงานเกาหลีใต้ออกจากนิคมอุตสาหกรรมแกซองทั้งหมดเมื่อไม่กี่เดือนก่อนและประกาศขู่ว่าจะเปิดสงคราม สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองแห่งอังกฤษทรงประกอบพิธีเปิดสตูดิโอแห่งใหม่ของ บี บี ซี งานนี้ประมุขอังกฤษตรัสว่าการมาเยือนครั้งนี้และครั้งก่อนล้วนแล้วแต่ทำให้พระองค์ต้องตื่นเต้นที่ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงในอุตสาหกรรมข่าวตลอด หกสิบ ปีที่ผ่านมาโดยในวันเดียวกันนี้เจ้าชายฟิลิปพระสวามีของพระองค์จะต้องเข้ารับการผ่าตัดเพื่อรักษาอาการป่วย
และทั้งหมดนี้คือประเด็นข่าวสำคัญที่เกิดขึ้นในรอบวันที่ผ่านมานะครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามลุยข่าวร้อนได้อีกครั้งในวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาประมาณ ห้าทุ่มสิบนาทีนะครับ วันนี้ผม wootthinan นาฮิมพร้อมทีมงานทุกคนลาไปก่อน สวัสดีครับ